วันนี้ผมจะพามาดูเทคนิคการปลูก ไผ่ในสวนป่า ผมได้ลองทำอยู่หลายๆวิธี อันนี้คือ วิธีที่ผมลองอันนี้คือ ปลูก ไผ่พร้อมกับยางนา แล้วก็มีประดู่ แต่ว่าเทคนิคนี้ที่ผมสังเกตก็คือ ไผ่เขาจะโตเร็วกว่าไม้ป่า ฉะนั้นแล้วเทคนิคนี้ไม่ค่อยเหมาะ ที่จะทำให้ไผ่กับยางนาโตไป คู่กันดูแล้วไผ่น่าจะข่ม แต่ผมก็ได้ทดลอง การปลูก อีกรูปแบบหนึ่งก็คือ อันนี้เป็น ต้น พยุง คือเราปลูก ต้นไม้ป่าไปก่อนแล้ว หลังจากนั้นเรา ค่อยมาปลูกไผ่ทีหลัง อย่างนี้รู้สึกว่า โตด้วยกันได้ เพราะว่าไม้ไผ่เขาโตเร็ว ฉะนั้นแล้วถ้าเราจะปลูก ไม้ป่าให้อยู่กับกอไผ่ได้ เราต้องปลูก ไม้ป่าให้ใหญ่ไปก่อน ผมลองปลูกมา อันนี้หลังจากการปลูกป่ามา สามสี่ ปี ไผ่ก็เริ่มโต แต่ว่าจะไม่มีผลกับไม้ใหญ่ เขาก็จะเริ่มแทงหน่อ ผมอยากให้ให้กอไผ่ ตรงเนี้ยมันล้อมไม้ใหญ่ แต่ถ้าเราปลูกพร้อมกันเขาไม่สามารถล้อมกันได้ ฉะนั้นแล้วเราก็ต้องมาปลูก ไผ่ที่หลัง เพราะว่าผมมองว่า ถ้าไผ่ มันล้อมไม้ใหญ่มันจะดู อืม มีเอกลักษณ์แบบ แปลกๆดี คือต้นไม้สามารถ อยู่กลางกอไผ่ได้ มันก็เป็นการปลูกให้ สวยไปอีกรูปแบบหนึ่ง ผมก็เลย ปลูกไผ่สลับไปเรื่อยๆหลังจากที่ปลูกไม้ใหญ่ได้ประมาณ สามสี่ ปี ห้า ปี ตอนนี้ผมเริ่มเอาไผ่เข้ามาปลูก อันนี้ก็จะเป็นไผ่ข้าวหลามกาบแดง พอถ้าเขาแทงขึ้นไป ทะลุกับไม้ใหญ่ได้ ผมว่ามันก็ก็จะดูสวย สวยมากเลย เพราะว่ามันจะเป็นป่าที่ มีความสมดุลกันมาก อันนี้เป็นไผ่ซางหม่น ซึ่งปลูกที่หลังจากต้นสัก เริ่มโตละ ไผ่ซางหม่นก็จะลำใหญ่กว่าไผ่เลี้ยง ถ้าได้อย่างนี้ไปเป็นทิวๆ ก็จะทำให้ป่าของเราดูสมบูรณ์ แล้วก็จะมีหลังมิ้ม น้ำมิ้ม น้ำผึ้งมาเกาะอีกด้วย คลิปนี้ก็ แค่นี้ครับผม